กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและก็ความงามนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกเราเองถ้าวิเคราะห์ให้ดีเรายังคงมีโอกาสทางการตลาดซ่อนอยู่มากมายเลยทีเดียวครับพี่รวยครับตอนก่อนที่เราจะออกไปพบลูกค้าก่อนที่เราจะไปพบผู้มุ่งหวัง ในฐานะนักธุรกิจเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างฮะก่อนออกจากบ้าน
ต้องเตรียมค่ะว่าวันนี้ไปพบใคร
อืม
หนึ่งลูกค้ารายนั้นเนี่ยเขารักสุขภาพไหมเขารักสวยรักงามไหมเขามีรสนิยมแบบไหน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะอันนี้สำคัญมาก
ฮะ
คือเรียกว่าทำการบ้านแบบว่าต้องพลาดน้อยที่สุดอะค่ะ
คือเตรียมตัวเหมือนกันไม่ใช่ว่า
เตรียมตัวค่ะ
ไปแล้วกันโดยขาดการวางแผนใช่ไหมครับพี่รวยบอกว่ามีตำราหนึ่งเขาบอกเราต้องวิเคราะห์ลูกค้า
ไม่งั้นเสียโอกาสค่ะ ใช่
แต่พี่รวยบอกว่าอย่าคิดว่าเราวิเคราะห์ลูกค้าอย่างเดียวนะคะ
ค่ะจริงๆแล้วอ่ะการวิเคราะห์ลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่ต้องไม่ลืมนะ
อ่า ครับ
ว่าลูกค้าเขาวิเคราะห์เราเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม
เราก็วิเคราะห์ลูกค้าลูกค้าก็วิเคราะห์เราพี่รวยว่าลูกค้าเขาวิเคราะห์อะไรเราบ้าง
ใช่ค่ะ เช่นยกตัวอย่าง
เวลา
ถ้าพี่รวยนำเสนอ SOP Collagen
ครับ
ถ้าพี่รวยไม่เนียบ
ครับ
ไม่เป๊ะ
อืม
ไม่ทำให้ตัวเองเป็นผลลัพธ์ของ Giffarine Collagen
ครับ
ลูกค้าต้องนึกในใจแน่เลย
อืม
พี่รวยไปกินให้มันเด้งให้มันดูดีก่อนดีกว่าไหมอ่ะ
<laughs> ลูกค้าบอกว่าไล่ให้เธอไปซื้อกินเองก่อน
ใช
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวิเคราะห์ลูกค้าลูกค้าก็วิเคราะห์เรา
่ ค่ะ
บุคลิกต้องเตรียมนะแล้วก็ต้องนึกหน้าด้วยว่าลูกค้ารายนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รักสวยรักงามไหมรักสุขภาพไหมแต่พอไปถึงต่อหน้าเขาเจอเขาแล้วเนี่ยฮะท่านผู้ชมวิธีการจูงใจให้เขาตัดสินใจซื้อเนี่ยก็สำคัญ
ค่ะ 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 ใช่
เรื่องสรรพคุณคุณสมบัติคุณประโยชน์เป็นเรื่องหนึ่งแต่ลีลาวิธีการเล่าวิธีการพูดจูงใจให้เขาอยากจะซื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สำเร็จมาแต่ละบ้านแต่ละรายเนี่ยพี่สำรวยใช้วิธีการจูงใจแบบไหน
ค่ะ คือทุกอย่างเพียบพร้อมหมดแล้วใช่ไหมคะที่อาจารย์บอกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติสารสำคัญโอเคหมดแล้วจบแล้วคราวนี้
ครับ เล่าไปหมดละ อ่า อ่า
ก็โปรโมชั่นสำคัญมากเลยค่ะ
โปรโมชั่นพี่คิดว่ามีผลต่อการตัดสินใจซื้อไหม
ใช่ค่ะ ผลตอนนี้นะณเวลานี้นะ
<laughs> เออ
เยอะมาก
ครับ
ต้องบอกได้เลยว่าแทบทุกรายนะ
ครับ
เกี่ยวกับโปรโมชั่น
ครับ
ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นและเวลาซื้อเนี่ยก็จะซื้อเขาเรียกตัดสินใจซื้อยกลัง
ครับ เพราะว่าเขาต้องทานทุกวัน
ใช่
แล้วก็ต้องทานต่อเนื่องเขาคำนวณละว่ายังไงก็ตามซื้อแบบนี้คุ้มสุด
ใช่ ค่ะ คุ้ม
ฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็พี่รวยก็นำเสนอโปรโมชั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกอธิบายว่าเขาจะได้สตังค์คืนเท่าไหร่
ค่ะ
จะได้ส่วนลดเท่าไหร่ได้ไปกี่แพ็คจ่ายเท่านี้เองประหยัดไปกี่บาทอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่สิทธิประโยชน์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่รวยไม่เคยลืมเลย
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนก็แล้วแต่
ครับ
แต่ว่า จะไม่ลืมบอกว่าถ้าอยากทาน Giffarine Collagen ของกิฟฟารีนนะ
ครับ
แบบไม่ต้องฟักเงินออกจากกระเป๋ามันก็มีวิธีนะ
อ่า อ่า
เวลา พี่ทานแล้วรู้สึกดี
ครับ
เมื่อกี้พี่มาบอกความประทับใจให้รวยฟังไง
ครับ
ว่าทานแล้วข้อเข่าดีขึ้นนะเดี๋ยวนี้ไม่ก๊อกไม่แก๊กใช้ชีวิตประจำวันสบาย
อืม <chuckles> ครับ
แต่ที่สำคัญเมื่อกี้พี่พูดว่ามีคนทักเยอะเลยว่าไปทำอะไรมาหน้าดูตึงหน้าดูใสหน้าดูเนียน
อืม อืม ครับ ครับ
อันเนี้ยไอสิ่งที่พี่เล่าให้ด้วยฟังเนี่ยพี่เล่าให้ญาติให้เพื่อนคนที่พี่รักฟังได้ไหมอ่ะ
เล่าความชอบเนี่ยแบบที่พี่พูดเมื่อกี้แต่ลองไปพูดให้คนอื่นฟัง
ฟัง
มันมีโอกาสเกิดเป็นธุรกิจได้
ใช่ที่สำคัญคือพี่จะได้เงินปันผลจาก
ครับ
Giffarine แล้วก็พี่จะได้เอาเงินปันผลนั่นน่ะ มาซื้อกินซื้อใช้แบบไม่ต้องควักเงินออกจากกระเป๋าไงคะ
ครับ ครับ ครับแปลว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาจะต้องรับประทานเป็นประจำ
ค่ะ
ซื้อเป็นประจำกินทุกวันดื่มทุกเดือนเนี่ยโปรโมชั่นมีผลนะ
ค่ะ ค่ะมีผลเยอะมาก
โปรโมชั่นมีผลแล้วก็ผลลัพธ์ที่เขาได้เขาประทับใจเขาก็ตัดสินใจซื้อต่อ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในแง่ของยอดรวม
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเนี่ย จุดที่ทำให้พี่รวยมองเห็นโอกาสทางการตลาดนี้ผมชักอยากรู้แล้ว
ค่ะ
ทั้งตัวพี่รวยเองทีมงานของพี่รวยเองทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยยอดธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มเพื่อความสวยความงาม
ค่ะ
ยอดเดือนเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ทั้งทีมเลย
50% ค่ะ
เกิน50ประมาณ 50%เลย
ค่ะเกินด้วยซ้ำ
นี่ก็หลายแสนต่อเดือนสิฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ยอดขายของกลุ่มนี้
ใช่ค่ะ
เรียกว่าทำรายได้แบบถล่มทลาย
ค่ะและรู้สึกว่าง่ายเพราะว่าในท้องตลาดเนี่ยตอนนี้เขาก็มีกันเยอะแยะแต่ต้องพูด
ครับ ครับ
ให้ได้ว่าของเขาอ่ะกับของเราอ่ะ
ครับ
เราอ่ะเหนือกว่าเขาอ่ะตรงไหน
มีวลีเด็ดไหมมีประโยคเด็ดไหมที่เวลาพูดถึง
อืม
Giffarine Collagen พูดปั๊บบอกนี่แหละเป็นประโยคเด็ดที่ผู้บริโภคตาวาวเลยและเขารู้สึกอยากจะซื้อมารับประทาน
ค่ะ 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 ก็ คอลลาเจนทุกยี่ห้อเขาก็บอกว่าของเขาเด้งของเขาดีแต่ของเรา
ครับ
พี่รวยจะบอกว่าเนี่ยแรงเร็ว
<laughs>
ดีเพราะว่ามีสารสำคัญสองสารสำคัญมันผนวกอยู่ในนี้และรับรองว่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องกินในปริมาณที่มากมายเหมือนที่คุณคิดหรอกแต่ขอให้มีวินัยในการกินในช่วงเดือนแรก
เยอะเกินไป อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
พี่รวยมีวิธีการทำให้ทีมงานเนี่ยหันมาสนใจผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ยังไงบ้างเพราะว่ากิฟฟารีนมีผลิตภัณฑ์หลายรายการนะครับไม่ได้หมายความว่าจะแนะนำให้ท่านสนใจแต่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวแต่เราจะทำให้ทีมงานของเราเนี่ยเขามีเทคนิคมีวิธีการแล้วก็มองเห็นโอกาสทางการตลาดแบบเนี้ยพี่รวยสอนทีมยังไง
ค่ะ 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 สอนทีมยังไงประการแรก
ว่าเฮ้ยน้องกลุ่มนี้มันมีอนาคตนะ
ใช่ประการแรกก็คือกลุ่มนี้ตอนนี้ยอดธุรกิจมาแรงก็เลยจะบอกทีมงานเสมอเลย
ครับ
บอกว่าคิดไว้ในใจได้ไหม
ครับ
เราเป็นผู้นำอ่ะคิดว่าเราเป็นซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่ง
ครับ อืม
คิดว่าเราเป็นคนของประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดในใจว่าอย่างเงี้ยเวลาเราก้าวเท้าออกจากบ้านเนี่ย
ครับ
เราจะเป๊ะเราจะเนี้ยบเวลาเราออกไปเจอใครก็แล้วแต่เราจะไม่เสียโอกาส
อืม อืม ครับ
นั่นหมายความว่าเราจะไม่เสียโอกาสทางธุรกิจและตอนนี้กำลังโฆษณา Giffarine เยอะแยะมากมายแต่ตัวเราต่างหากล่ะเราต้องทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจของคนที่เรา
<chuckles> ครับ อืม
พบเจอในแต่ละวันก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานอย่างมีความสุขมันต้องเขาเรียกอะไรตัวเองต้องมีพลังแล้วก็ดูดีแล้วก็มั่นใจก่อนค่ะถึงจะขยายงานด้วยกลุ่ม
อืม ครับ ครับ ครับ
SOP ได้
ท่านผู้ชมครับเหมือนการไปสร้างแรงจูงใจให้ผู้อื่นเนี่ยแท้จริงแล้วการนับหนึ่งก็คือการสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองนะฮะพี่สำรวยแนะเคล็ดลับสั้นๆแต่เข้าใจง่ายมากก็คือให้คิดไว้ว่าเราคือซูเปอร์สตาร์
ใช่ค่ะ
เราคือดารา
ใช่ค่ะ
ออกจากบ้านเราต้องดูดีเราต้องเป๊ะเพราะทุกครั้งที่ก้าวเท้าออกจากบ้านนั่นคือโอกาสทางการตลาด
ค่ะ ใช่
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเอาดีทางด้านผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้
ค่ะ
คุณต้องท่องไว้ในใจว่าเราคือซูเปอร์สตาร์
ใช่ค่ะ
แหมนี่เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ทำให้เรามีความมั่นใจครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปและครั้งหน้าเราจะมาดูกันนะครับว่ารายการรู้แล้วรวยจะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากท่านผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ